โอเค
เนี่ย
มา ให้
บ่ acting โต๊ะมันต้องหาโต๊ะมาพร้อมเด้ สมมุติสมัยตะกี้ซี่แล้วล่ะ
โอ้ยว่าแต่ก็อยากหัวไหล
เอาภาพโบราณเด้
เอาจะได้ว่า
ต้องกอดโต๊ะนะ
ไอ้คนที่พอเลยเนาะ
จับข้อเสียจับข้อเสียพร้อม
เออต้องกอดโต๊ะพร้อมเด้ อ้าวต้องมีโต๊ะพร้อมเด้
เออ
สมัยนั้นบ่ <laughs>
ผู้ใดก็สร้างเด้ว่าถ้าถ่ายรูปปั๊บต้อง
เออคือจะไม่ใช่สั่น
ฮะ
คือจะเป็นสั่นเพราะว่า
สอง เฮ็ดมาเบิดแล้วสองดาวรุ่งใช่ไหมจับข้อเสีย
ครับ
มันเป็นธรรม
พร้อมกันนะครับโอ้สนุก
มันเป็นธรรมเนียมเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาโต๊ะมา ต้องไปหา
เออมันเป็นจุดที่แบบวิ่งเข้ามาเลยมันได้ใส่หัวเลยเนาะมันต้องเป็นภาพนั้นเลยเนาะ
อ่า
แต่สภาพนะผู้หนึ่งนางผู้หนึ่งขำข้อ
ต้องแบบนี้พร้อมไหม
เออ
ผู้หนึ่งนางผู้หนึ่งขำข้อ
อ่า
เออ ลองมา
เหมือนพวกวงสตริงจี้ๆเนาะสมัยนั้น
ต้องมีกีตาร์
ถอยจะได้
หลายๆคนน่ะเออ
ต้องมีกีตาร์ผู้นั้น
อืม
เนี่ยต้องกีตาร์พร้อม
ไอ้ลองเดี๋ยวมัน ว่าให้มาให้เบิ่งนะครับแต่ว่า โอเคกว้างอยู่ครับแขนกว้างอยู่ โอเคโอเค
แอบไปบ่
มันแต่อยู่
แขนเริ่มแอบ
เอา แต่ว่าลดลูกหลายๆเติบอยู่ คืออยู่
รถขี้โคลนเด้
แม่นว่าหมายถึงว่าตะกี้ขายอ้วนกว่านี้ไง
อ้วนแล้วกินแซ่บนอนหลับเนาะ
ตอนนี้รถดี
เขาเอิ้นว่าคนเฮาเนี่ย ความสุขสำบายความมีเงินนี่ ที่มาของ <laughs> ที่มาของโรคภัยไข้เจ็บ
นางอยู่นอนกินได้เหรอที
นั่งอยู่นั่นกิน
เอา เออ
ต้องมีโต๊ะเป็นตัว
เอา
เอา
แค่อันนี้ไงแบบว่า เบียนสบายไงมันไง
นี่
ง่ายบ่คือบ่สบาย
เออ
บ่สบายดีกว่าบ่
ได้อยู่แต่ว่ามันเห็นไงอยู่ลอง เออ
คือมาเดี๋ยว
เออคือเจ้ากว่าว่ะมันแอวคือเจ้ากว่า เออคือเจ้ากว่า เออเดี๋ยวลูกเจ้า เปิดไฟมา เปลี่ยนทางนะครับผม ครับเปลี่ยนนะครับ
อย่าดึงข้อเสือเด้อ
นะ
อย่าดึงข้อเสือเด้อ
นี่คือ ย่อๆได้กันเลย acting ของมันนะ โอเคครับเปลี่ยนทางนะครับ
หมด หามาเดี๋ยวผ่านบ่ ผ่านบ่ ได้บ่ได้บ่
เดี๋ยวจะไล่เบิ่งอีกทีนึงครับ
เออเอาจบไปเอาเฮ็ดเอา
ทาแบบละลายแบบไม่อยากสู้มือ
เอาไม้นี่บ่ไม้
เออเอาไม้มาเนี่ย
ไม่ว่าคันนี่นะที่ยัง
เออจังซี่ก็ได้นะ
โทรโข่ง
acting ไป
การนำเสนอแบบใหม่
เอาอีกแล้วครับ
เออได้บ่
เดี๋ยว
หัวหน้ามอบครับ
หัวหน้า
มอง
ประกาศแล้วเด้อฟ้องแล้วเด้อ
ถือแทนไหม
พาไปเดิน
อัน Why not seven บ่
ไม่ อย่างนี้นะ ห่างเมื่อไหร่ก็ได้
แต่มันเก่าแน่นอน เออ เดี๋ยวไป อ่ะเทใส่
อืมโอ้
สองไปเลยบ่
ครับได้ครับ
ไม่ถ่ายเคียงกลาง
ได้ครับ
เจ้ายังไปตัดเอา
เก็บไปเรื่อย
ไป
ห่างรถ
เอาแนวธรรมชาติไปเลยเด้อ
โอเค
จะไปตัดเอา
ดีปัญญัง
เอานั่งมาผู้ใดนะเจ้านั่งบ่
อ่า ครับ
โทษเด้อ
เบิ้ง
เอาแบบเก่าเลยนะอันนี้คือ
เออแบบนี้มันเป็นในตำนานเลยตัวนี้
เอาแบบเลย
เดี๋ยวนะถอยให้ผมกันมุมกล่องกัน ถอย ถอยโต๊ะอีก
เฮ้ย
ลุกขึ้นว่า
เปิดได้ มา
นี่เลยนะ
เชิญครับ
นี่ เฮ้ยขึ้นแล้ววันนี้ เดี๋ยว นี่ครับ เห็นไหมต้อง เขาแอบแค่งามหรอกแต่ว่าเขาไหมยังเป็นแบบ บ่ท่านว่างมาเป็นของอยู่ของอยู่ยังกินเก่ง
หอดแม่งมีเลย
อ่ะ
ปิดประตูเลยนะมันแม่งมีมันเข้ามาเนี่ย
ดู
อืม
อ่ะ ไอ้ปีนลำโพงไอ้ลำโพงไอ้เอาความเออโอเคโอเคครับโอเควันนี้ ได้นะครับ ค่อยลองดูนะครับอีกลูกหนึ่งนะครับ อีกลูกครับ โอเคเปลี่ยนท่าครับ
อืม
เปลี่ยนกระนังวะ
เอาแต่บ่
เปลี่ยนกระนังด้วยวันนี้
นะ
โอเค
ถือเข้าลำโพงนะ
เนื้อเดี๋ยว
แต่ว่ามันจะรุดปกเลย
เออชื่อครับ โอเคครับ โอเคครับ
เปลี่ยนชุดเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนสูตร
นะเปลี่ยนชุด
ชื่อเลย
นะ
มีตัวมาแล้วมันมี acting มา มีตัวแล้วมันมี acting พ่อเลย
แม่ แบบนี้พ่อ ไปหาเอาตัวนี้ก็ได้
สมัยเก่าเลยนะ
ถ้าอย่างกันนี่เนี่ยจังสี่นะท่าเดียวเนี่ย
เออ อันนั้นสั่นบ่ได้กับจับเสียสูตร
เออ
จะจับเสียสูตรกับจับเชิงเสือ
อ่ะ ไปเก็บคนเดียว
เก็บผ้าให้เรียบลูก
ไม่เรียบไม่เรียบไม่เรียบ
ดึงพายเรียบดึงพายเรียบ
มือหายเรียบ
ก็ดีเก็บมา
ตัวใดก่อน
เอาไปครับ
เอาอันมาก่อนอย่างบน ก่อน
เนี่ยว่ามันมินขึ้น
จะรีบเราเอาอันเดียวกันเลย
ครับโอเครอเลยครับ
ขนาดลูกกันจะสิ ความล่าอยู่แล้วครับโอ้ยแบบเก่าเลยกัน
โอเคครับ ผมลงยังไงกันเลยครับ เออ
มีลูกบอลเนี่ยนั่งคือซุ่มทายนักโปเนาะ
โอ้โหนะ
เอาลองเปลี่ยนท่าไป
จะทานเนาะ
อืม เออ ครับ เออขึ้นยังไงครับไอ้ เออตัวขึ้นโอเคครับ เออดีแล้ว
ของแท้
ของแท้ โอเค ได้แล้วครับ
เอา ได้แล้วบ่
เอาตัวออกมา เดี๋ยวแป๊บนึงครับโอเคครับ หันหน้ามาทางเรา
ตั้งใจพูดบ่
ตั้งใจพูด นี่ครับ ไอ้เจ้าสิ่งไม่ได้แบบ หันหน้ามาผม ครับท่านผมมาแนวไหนเนี่ยโอเคครับ
ครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเค
เปลี่ยนชุดบ่
เปลี่ยนชุด
เอาอีกวะ
เอาอยู่รถทาของเจ้า
ยังบ่ทันอิ่ม
บ่เปลี่ยนฟิล์มเต็มที่
มีไม่เห็นเราเก่งแล้ว ท้าจ่อไหมท้าจ่อไหมท้าจ่อไหม ท้าไม่จ่อไหม
มันบ่มีไม้สำหรับใส่ต้นผมกอดเดือได้บ่หรือบังบ่
บ่บางนะครับ แต่ว่าอยากได้ท่านั้นผมจะว่า
ท่าหยัง
ท่าไม่เล่าเนี่ย
เก็บอัน อาจารย์นี่เจ้าเก็บภาพนี้ไปจะไปประกบเข้าไปใหม่กัน
โอเค ได้ครับ บิดยังไงครับ บิดโอเค นะครับโอเค
อย่าหากิน
ทำไมเนี่ยหาไม่กินเนี่ย
อย่าหากินยากนะเนาะ
เดี๋ยวเรา ไม่เป็นไรหรอก